แต่ถ้า อยากจะสอบ onsite นะฮะ ก็ ก็จะทำสำเนาให้
อาจารย์ครับวันอาทิตย์วันที่เก้าครับอาจารย์
วันที่เก้าเออผมบวกผิดไปโทษที ก็ มีอะไร แนวอ่า น่าจะบทที่เราเรียนน่ะประมาณหนึ่งสามเองมั้ง หนึ่ง หนึ่งถึงสามอาจจะข้ามไปสี่ เป็นปรนัยนะฮะ คล้าย แบบฝึกหัด ท้ายเล่ม นะ ก็โน้ตอย่าลืมมาเซ็นชื่อนะฮะ นะ ไม่ว่าคุณจะออนไลน์ onsite แวะมาเซ็นชื่อด้วยกัน อ่า เวลา ทั้งวันแล้วกันนะ แล้วแต่สะดวก ที่พวกคุณจะเข้า โอเคประมาณนี้แหละนะครับ ข้อสอบเออจำนวนข้อสอบสามสิบข้อ อ่ะก็ใครมาที่หลังผมก็สรุปตามนี้นะครับก็สอบเป็น ข้อสอบอ่า ปรนัยนะ แนวข้อสอบก็จะเป็นแนวที่อยู่ท้ายแบบฝึกหัดนะครับ ทำได้ ทั้งวันนะทั้งวันก็คือวันอาทิตย์ คุณเกิดติดวิชาสอบวิชาไหนก็มาทำวิชานั้นนะฮะ อ่า เอาแบบรู้คะแนนเลยแล้วกันนะ ผมแบ่งเป็นสามส่วนนะฮะ ก็ ส่วนหนึ่งมันสิบข้อนะฮะแต่ละส่วนเนี่ยสิบข้อ เพราะฉะนั้นคุณก็จบสิบข้อแล้วก็ไปทำอีกสิบข้อหนึ่งนะ แล้วก็ แต่ละชุด ทำได้สองครั้งนะฮะ เอา คะแนนสูงสุดมานะคุณครั้งแรกเกิดทำได้ สิบ อ่าคุณไม่ต้องทำต่อนะ แต่ครั้งแรกคุณทำได้เก้าครั้งที่สองทำได้แปดเนี่ยผมก็ยึดเก้าเป็นหลักนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทำแล้วเดี๋ยว ผมจะโชว์ผล ผ่าน ไอออนไลน์เลยนะ ก็ไปดูไอ้แบบฝึกหัดให้หนึ่งถึงสามน่าจะเป็นหลักสี่ผมไม่แน่ใจมันถึงด้วยปะก็อ่านอ่านเผื่อไว้แล้วกันนะ อ่ะมาเนื้อหาของเรานะครับ เนื้อหาของเราวันนี้ก็ อ่าของ sec คุณเนี่ย เร็วกว่าอีก sec หนึ่งนะ เพราะว่าผมติดวันหยุดไอ้เนี่ยหรือติดงานก็เลย ไม่ได้อ่าสอนนะ เดี๋ยวผมไปปรับไอ้ตัว วิดีโอที่บันทึกไว้แล้วกันนะว่าเป็น คนข้อมูลได้ เพราะว่า จะได้ ถ้า คุณ ไม่ได้ดู sec นี้ก็ดูอีก sec หนึ่งวันศุกร์ก็เนื้อหาสอนคล้ายๆกันนะ มาดูเรื่อง phase นะฮะ อันนี้ผม overview ก่อนนะ phase แล้วก็กฎของ phase phase นี่ก็เหมือนสถานะนะ ถ้าใน อ่าใน thermo ก็จะเป็นพวกแก๊สนะ เป็น liq ไอ solid นะ เป็นอะไร ลายของมันไอ ของเหลว อ่า liquid นะฮะแต่ใน phase ตัวเนี้ย มันหมายถึงว่ามี pattern อาจจะถ้าเป็นเหล็กก็จะมีกลุ่มของอ่าเหล็กอัลฟาเหล็กเบต้าเหล็กแกมมานะฮะหรือเป็นส่วนผสมของทองแดง กับ เงินนะฮะ ก็ก็จะเป็น phase ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเรียกว่าพื้นที่นะ หรือห้องนะฮะ ของตัวนี้นะก็เหมือนกับคุณได้นาคออกมาเนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่เราดูด้วยตาเอ้ยมันเนื้อเดียวกันใช่ไหมจริงมันก็คือ เกณฑ์ของ แต่ละเกณฑ์เนี่ยมัน ผสมในเนื้อโลหะแทรกกันอยู่นะฮะ อันนี้ก็บอกว่าสารละลายของแข็ง อ่าก็เป็น อ่า สภาพของเฟสแต่ละตัวเนี่ยช่วงที่มีอุณหภูมินะ ตัวอยู่ liquid กับ solid ถ้าเป็นสารตัวเดียวก็อันนี้ก็จะเป็น liquid นะฮะ solid แต่ถ้าเป็นสารสองตัวนะฮะ temperature ตรงนี้นะมันก็จะมี liquid กับ solid นะ เดี๋ยวไปดูกราฟจริงแล้วกันนะผมพอถัดมาก็เรื่องการสร้าง phase ก็เอาข้อมูลพวกนี้มาสร้างเป็น phase นะ ให้คุณดูนะพวกพวกนี้ถ้าดูกราฟเป็นก็น่าจะเข้าใจนะ แล้วก็ โลหะผสมของสองธาตุ อันนี้ก็มีเยอะแยะไปเลยนะสมบูรณ์ของเฟสนะครับ อ่ะเนื้อหาวันนี้ค่อนข้างยาว ถ้า ชั่วโมงไม่จบผมไว้ต่อคราวหน้าแล้วกันนะ เพราะว่ามัน น่าจะนำกลุ่มอื่นไปเยอะพอสมควรนะครับ
ของพลังงานค่ะซึ่งเราคือที่เรา การที่เราใช้พลังงานเยอะเราต้องรู้จัก green energy หรือพลังงานสะอาดเราต้องรักโลกไปด้วยพร้อมกับพัฒนาโลกไปด้วย ความสัญญา
ภาพได้ไหม อ่ะ
พลังงาน ที่เข้าไป
อ่า พอกลับมาเรื่องเฟสเนี่ยเราก็บอกสภาวะสมดุลของเฟสนะฮะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าสารละลายเนี่ยเวลารวมตัวกันนะฮะอะตอมหรือไอออนเนี่ยก็สองชนิดนะฮะมันก็จะ เป็นผลึกใช่ไหม ผลึกเนี่ย อ่า ตัวเนี้ยมันก็ จะอยู่ mix กันนะฮะบางตัวก็ mix กันได้ดีก็คืออยู่ใน ตัวของมันเองนะแต่ส่วนใหญ่โลหะก็จะ mix กันได้ดีนะฮะ อย่างพวก แร่ธาตุทองอย่างเงี้ยทองเคอย่างเงี้ยมีส่วนผสมของ อ่าทอง ทองทองมัน เอ ยู ใช่ไหม เอ ยู เนี่ยอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้า อ่าทองเคก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของทองมีทองแดงผสมหรือนาคอะไรพวกเนี้ยก็จะมีส่วนผสมของ ของที่มันบนลงไปนะฮะ ตัวที่ผสมลงไปเนี่ยมันก็จะผลกระทบให้คุณสมบัติ บางอย่างของมันเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปนะฮะแต่มันก็อ้างอิง ตัวเขาเรียกว่าอะไรสารบริสุทธิ์ของมันเองนะฮะอย่างถ้าคุณมีจุดหลอมเหลวสองตัวที่ อ่าต่างกันนะ ตอนที่ผสมปุ๊บไอ จุดหลอมเหลวของมันถ้าตัวไหนมีมากกว่ามันก็จะยังคงสภาพใกล้เคียงกับจุดนั้นนะ อ่ะมา รู้จักนิยามเฟสก่อนนะฮะ ของสถานะใช่ไหมอันนี้ก็บอกว่าเป็นถ้าเฟสตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่หรือเป็นระบบนะของ ของสภาพแวดล้อมนะฮะ นะอันนี้ อย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าเรื่องสามเฟสนะของเหลวของเหลวของแก๊สนะฮะก็คือด้าน thermo เราจะมองสภาวะตรงนี้นะแต่เฟสของ ตัวโลหะก็น่าจะดูเป็นส่วนผสมหรือผลึกเกิดขึ้นยังไงนะครับ อ่าอันนี้ก็เขายกตัวอย่างนะครับ เรื่องไอซ์อ่ามีสามสภาวะด้วยกันนะ ไอซ์ก็คือเป็น solid ใช่ไหมของแข็ง water ก็ liquid นะ แล้วก็ vapor ก็เป็นแก๊สนะฮะ อันนี้ก็ส่วนผสมก็จะเป็น liquid สองตัวนะ อันนี้ค่อนข้างจะเข้าด้วยกันดีนะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าสารละลายนะฮะ salt และ water ก็คือเกลือแล้วก็ผสมลงไปนะ พอมันถึงภาวะ saturate saturate ก็คืออ่าภาวะ หยุดนิ่งหรือไอภาวะที่สมดุลนะ เหมือนกับสารละลายล้อมจนกระทั่งมันหยุดนิ่งเนี่ย saturate ก็จะมีส่วนของ อ่าผลึกเกลือหรือเกล็ดเกลืออยู่ข้างล่างนะตัวสารละลายก็เป็นสารละลายของเกลือ หรือไม่เข้ากันเลยนะก็จะมี oil กับ water เนี่ย ก็เป็นสองสารวะของเฟสเหมือนกัน อันนี้ก็ก็อธิบายนะ อ่า อันนี้ก็เมื่อกี้ผมก็บรรยายไปแล้วนะก้อนน้ำแข็ง นะอ่า พอดีเขาเน้นคำว่ากล่องสุญญากาศ คือสภาวะที่เราเรียนใน thermo เนี่ย มันก็คือเราคิดระบบอยู่ใน steady state นะระบบที่อยู่ในส่วนที่เราศึกษานะ boundary ของเราเนี่ย เขาก็เลยให้อยู่ในกล่องสุญญากาศ เพราะว่า ถ้า วางข้างนอกมันก็มีอากาศเข้ามาปนนะ เดี๋ยวมันก็จะไม่ส่วนผสมของตัว น้ำอย่างเดียวนะ นี่ก็จะบอก คร่าวๆว่า อ่า เป็นระบบปิดนะฮะ อ่ะตอนนี้เขาอยากให้เข้าใจเรื่องของสภาวะแผ่นภาพของเฟสนะฮะ เราก็ อ่า มันก็คือเชื่อมโยงกับโครงสร้างจุลภาพที่เรียนมานะฮะ ก็พวก อ่าผลึกต่างๆ เรื่องการ dis dis dislocation นะฮะพวกผลึกนะหรือการเลื่อนของอะตอมนะ อันนี้มองเข้าไปในอ่าลักษณะของจุลภาพละมองไมโคร หรือมองเป็น part ก็เหมือนกับคุณมีลูกปิงปองสองสีอะไรพวกนี้นะ พอผสมกันมันก็ยังเห็นลูกปิงปองสองสีอยู่ นะ แต่อันนี้ อ่าโลหะที่ผสมกัน ถ้าเรามีกล้องที่ละเอียดสูงๆเนี่ย เราก็จะเห็น เม็ดโลหะที่มีสองตัวเหมือนกันนะฮะ ต้องเป็นไอ้กล้องพวกไมครอนอะไรพวกเนี้ยนะฮะ อ่ะ phase law หรือกฎของเฟสนะฮะ ก็ ชื่อวิลลาร์ดกิฟนะ อันนี้เขาก็ตั้งกฎออกมานะครับ จำนวนเฟสเนี่ยเกิดขึ้น เมื่อบวกดีกรีของความอิสระหมายถึงว่ามันอยู่ได้สักกี่สถานะนะจำนวนองค์ประกอบนะ อ่า N ก็คือจำนวนเฟสป่ะ ไม่อธิบายต่อนะ อ่ะในกรณีพิจารณาอุณหภูมิและความดันเป็นตัวแปรนะ อุณหภูมิ และความดันเป็นตัวแปรนะฮะ ก็อันนี้สองตัวนะ ในกรณีนี้ความดันคงที่นะก็ตัวนี้ ตัวหลังก็จะเป็นหนึ่งนะอันนี้มีตัวแปรสองตัวก็ ตัวหลังก็จะเป็นสองนะครับสภาวะที่เกิดขึ้นนะครับ อ่ะอันนี้ก็เรื่องอยู่ในเทอร์โมเลยนะฮะ อันนี้ก็แสดงภาวะของเฟสอ่ามีอธิบายป่ะ แมกนีเซียมนะฮะ คือถ้าเราเอาแมกนีเซียมมากลุ่มหนึ่งแล้วก็ อ่าเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ กับความดันนะฮะ เปลี่ยนแปลงสองตัวเนี้ยที่คุณเห็นนะ หรือว่าข้อมูลเราก็บันทึกเรื่อยๆว่าเฮ้ยถ้าที่ความดันหนึ่งบรรยากาศเนี่ย อุณหภูมิอ่าร้อยองศาแมกนีเซียมยังเป็นของแข็งอยู่ อุณหภูมิสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยห้าร้อยองศายังเป็นของแข็งนะฮะ ขณะเดียวกันพอเพิ่มไปหกร้อย ถึงเจ็ดร้อยเนี่ยเราจะเริ่มเห็นของเหลวนะ ของเหลวที่ปรากฏขึ้นนะ คือถ้าข้ามไปถึงอ่าเจ็ดร้อยเลยก็เป็นของเหลวหมดแต่ถ้าอยู่ระหว่างเส้นเนี่ยภาวะก้ำกึ่งนะฮะ เป็นของแข็งบางส่วนของเหลวบางส่วนนะครับ ไม่ไม่ ไม่อยู่ในสภาวะที่ มี มีสถานะเดียวนะ ก็ขณะเดียวกันนะ คุณก็ลดความดันมาเรื่อยๆนะ มันก็ลงเส้นนี้ใช่ไหมความดันก็ลดลดลด มันก็เริ่มจับตัวเป็นของแข็งใหม่นะ แล้วคุณลดความดันที่ อุณหภูมิสูงๆนะ จากของเหลวหรือของแข็งนะมันก็กลายเป็นไอนะครับ หรือถ้า อ่าต่อเนื่องของจุดไปเรื่อยๆนะ สภาวะของเหลวก็กลายเป็นไอโซนของไอก็คือโซนนี้นะฮะ โซนโซน area พื้นที่นี้นะอันนี้ก็คือขอบเขตและจุดที่มีหลายสภาวะรวมกันเราเรียกภาษา อังกฤษว่า triple นะ มาจาก tri นะ tri ก็คือแปลว่าสามนะ รากศัพท์ก็คือมาคำว่า tri นะ tri ก็สาม bi ก็สอง bi นะ โอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนภาพของแมกนีเซียมนะแล้วก็แผนภาพตัวนี้เรียกมาจาก ความดันและ temperature นะ ก็ อยู่ใน thermo นะฮะถ้าถ้าคุณเรียนสาย mechanical นะ อันนี้ก็เขาอธิบายจุด A จุด B ที่อยู่บนกราฟนะแต่เมื่อกี้ถ้าฟังผมก็น่าจะเข้าใจแต่ถ้าไปอ่านเองก็ดูภาพจุด A จุด B จุด C นะ ก็ถ้าเราใช้ phase diagram สามารถวิเคราะห์นะ อ่า P เมื่อกี้เป็นอะไร C นะ เดี๋ยวผมกลับไปดูกัน เฟสจะมีสองนะฮะ เพราะว่าตัวแปรข้างหลังมาจากว่ามีสองสภาวะ P คือ และ C คืออะไรนะกลับไปดูนิยามนะครับ ที่ โจทย์นะ P คือจำนวนเฟสนะ F ดีกรีของความอิสระนะครับ แล้วก็ C ก็คือจำนวนองค์ประกอบมีกี่ component นะ อ่าแมกนีเซียมเมื่อกี้มี component เดียวนะ จำนวนเฟส อ่า จำนวนเฟส ในนี้ใช้เป็นหนึ่งนะเพราะผมเลื่อนไปเลื่อนมาก็เลยปวดหัว อันนี้จำนวน component จำนวนสารนะ ก็คือ component นะนี่ก็เฟสเฟสมีกี่เฟสนะจำนวนเฟส P P เป็นเฟสก็แทนลงมาหนึ่งนะฮะพอสลับบวกลบนะ มันก็จะได้เฟสทั้งหมดที่ปรากฏได้ก็คือ สองส่วนนะ จุด B นะหน้ากรณีที่จุด B เฟสที่เกิดขึ้นจะมี G เป็นสองนะเพราะฉะนั้นถ้า P เป็นสองไอตัว F ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งนะอันนี้ผมไม่แม่นผมก็ยังงงกับความหมายที่มันสลับตรงนี้นะ อ่าแต่เขาก็วิเคราะห์ทีละจุดนะจุด A B จุด C จุด C เนี่ยเป็นจุดที่เป็น triple point แสดงว่าเฟสเนี่ยตัวนี้จะมีสามได้นะ F นี่ก็คือต้องการหาว่าจุดนั้นเป็นยังไง C ก็คือ component มีหนึ่งนะ ศูนย์หมายความว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวแปรหากต้องการแมกนีเซียม มีสามเฟสต้องรักษาภูมิความดันไว้เท่านั้นอ่า อ่ะจากนิยามความหมายของตัวเนี้ยหมายถึงว่าถ้าเป็นศูนย์จริงๆมันก็มีสามเฟสแต่มันก็ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงของค่าสามเฟสอธิบายก็งงเหมือนกันนะ ก็คือ เป็นกฎที่ดูรูปร่างและ สถานะที่มันจะเกิดขึ้นแล้วกันนะเพียงแต่ว่าพออยู่ใน triple ปุ๊บมันก็อยู่ในสามเฟสคุณไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนสนะไอเปลี่ยนข้อมูลของตัวแปรพวกนี้ได้นะ อ่ะใครมาแล้วก็พิมพ์ชื่อในนี้เลยครับพิมพ์ชื่อในไลน์เลย ไม่ใช่ในซูมนะ อ่าถัดมาก็เขาแนะนำสารละลายของแข็งนะอ่า สารละลายนะก็คือมีส่วนประกอบของ ของ ของตัวสองตัวนะมี solvent กับตัว solute นะ ก็คือประกอบด้วยสองส่วนนะครับ สารละลายนะ แล้วก็มันก็จะมีสัดส่วนนะก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์การละลายกี่เปอร์เซ็นต์เลยพวกนี้นะครับ ก็ความถึงสารละลายเนี่ยเขาแบ่งได้เป็นสามสถานะสามสภาวะด้วยกันนะครับคือส่วนหนึ่งก็คืออิ่มตัวนะ saturate นะครับ ก็คือมันอิ่มตัวก็เหมือนกับคุณ ใส่น้ำเชื่อมลงไปไอ้ใส่น้ำตาลลงไปในน้ำเนี่ยถึงภาวะหนึ่งมันก็ไม่ละลายต่อนะฮะ ไม่อิ่มตัว unsaturated ก็คือยังสามารถที่จะถูกทำละลายได้ ได้อยู่นะฮะ ส่วนอิ่มตัวยิ่งยวด super saturate ก็หมายถึง อ่า สาร ตัวทำละลายกับตัว ไอ solvent เนี่ย solvent ก็คือสารที่ ที่ทำละลายกับตัวสารที่ถูกละลายเนี่ย ตัว solvent ยังมากกว่านะ สารละลายมีตัวถูกละลายมากกว่าตัวทำละลายนะ ก็ เหมือนคุณละลาย อะไรผมก็นึกสารไม่ออกในนี้น่าจะมีคำอธิบายนะ ก็มันมันละลายและสัดส่วนของน้ำตาลมากกว่าน้ำอย่างเงี้ยแต่ยังเป็น ของเหลวอยู่ นะแต่ความหมายของตัวที่สามนะแต่ไม่รู้เขายกตัวอย่างอะไรนะเดี๋ยว สารละลายแบบของแข็งนะ ก็ของแข็งแทนที่เดี๋ยวลองไปดูรูปแล้วกันนะ เพราะถ้าไม่ดูรูปก็จะ เข้าใจยากก็มีสองตัวนะตัวหนึ่งก็คือตัว อ่าบอนของมันไอไอไอตัวอะตอมของมันเนี่ยเข้าไป แทนที่นะครับสีดำๆเนี่ย นะ แทรกก็คือมันยก ทั้งหมดเนี่ย เข้าไปในตัวของมันนะครับ ก็คือ อ่าขายแบบสีดำๆเนี่ยเข้าไปเข้าไปอยู่นะ อันนี้ก็คือ แผนที่ของโครงสร้างเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เขาอธิบายเชิง molecular หรือเชิงอะตอมนะ ก็เมื่อกี้ผมบอก ซี ยู ผสมที่ผมบอกผิดเนี่ยนิกเกิล copper copper ทองกับทองเหลือง อ่าอันนี้ก็มีทองแดงกับนิกเกิลเนี่ยสามารถที่จะละลายได้แล้วก็พอละลายเนี่ยมันก็จะเป็น อ่ารูปร่างของตัวสารนะฮะ อันนี้อ่าเป็น สารประกอบหลักของทองแดงและสังกะสีนะฮะก็ตัวนี้ก็แทรกเข้าไปนะ นิกเกิลกับ copper อันนี้ก็ปนกันนะ เรียบเรียงนะ ทองแดงกับนิกเกิลละลายเข้าดีด้วยดีเมื่อภาวะเป็นของเหลวนะทองแดงกับนิกเกิลละลาย ไป ได้ดีเมื่อเป็นภาวะของแข็งนะ แต่ถ้าผสมทองแดงกับสังกะสีนะมีเปอร์เซ็นต์ของสังกะสีมากกว่าสามเปอร์เซ็นต์จะเกิดเฟสใหม่ ก็คือเกิดสภาวะของตัว สารขึ้นมาแทรกของมันนะ อันนี้เขาก็อธิบายถึงโมเลกุลาร์นะขนาดไซส์ของโมเลกุลาร์ อ่า ผม มีเวลาอีกสิบนาทีนะ ก็เดี๋ยวเฟสอะไรจบก็แค่นี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมยังไม่ทำใบ ย่อให้ก็วันนี้พอแค่นี้นะครั้งหน้ามาสอบนะ เดี๋ยวเราเหลืออีกสิบนาที อ่า คุยเรื่องสอบก่อนดีกว่านะ จะได้ ใครใครมีข้อสงสัยเรื่องสอบไหมทำใน Google Form เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ นะ ไม่ใช่เดี๋ยวเด็กวันสัปดาห์หน้าถ้าถ้าใครมีปัญหามาหาผมอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับก็อยู่ในเนี้ยตลอดนะครับ ก็ คุณจะสอบที่บ้านก็ได้นะถ้าคุณไม่เข้ามา แต่คุณต้องมาเซ็นชื่อวันอื่นด้วยนะครับ อ่ะกลับมาต่อผมคุยเรื่องสอบจบแล้วนะ
แต่อย่าทิ้งผมแล้วกัน
สวัสดีครับอาจารย์
เดี๋ยวผมไปใส่
ครับ ก็เดี๋ยวอีกสิบนาทีผมเลคเชอร์เท่ากับเนื้อหาที่จะปิดก็จะทำคลิปนี้ปิดไปเลยนะแล้วก็ส่วนที่เหลืออาจจะต่อคราวหน้า กลับมาเรื่องอันนี้ก็เขาบอกว่าเรื่องทองแดงนะฮะอย่างมีขนาดของอะตอมเนี่ยก็มีส่วนนะจะให้ รัศมีความแตกต่างก็อะตอมเนี่ยเขาไปแทรกหรืออะไรนะโครงสร้างผลึกก็มีส่วนนะ โครงสร้างผลึกเนี่ยมีโครงสร้างผลึกแบบที่เป็น face center อ่า ตัว C ตัวหลังก็คือตัวผลึกอยู่ที่ขอบนะฮะก็จะมีอะตอมใกล้เคียงกันนะ ก็แบบของการเรียงของผลึกเนี่ย คล้ายกันก็จะไม่มีขีดจำกัดนะ หรือถ้าเป็นอิเล็กตรอนวงนอกนะเป็น valence นะมันก็ อ่าแทบจะแทนที่กันได้อยู่แล้วนะหรือสภาพไฟนะเรื่องบวกลบก็สามารถที่จะแทนที่อยู่แล้วนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่อง ที่กล่าวถึงอ่าเวลาผสมกันนะการสร้างเฟสอันนี้ค่อนข้างยาวมั้ง อ่าผมปิดแค่นี้เลยแล้วกันสร้างเฟสนี่ค่อนข้างยาวว่าเดี๋ยวอีกแปดนาทีเจ็ดนาทีด้วยแหละมันจะไม่จบเอานะฮะก็คร่าวๆก็เหมือนกับเขา ใบ บันทึกอุณหภูมิแล้วก็ใช้เอ็กซเรย์ดูนะตามสภาพเนี่ย เดี๋ยวอะไรในเลคเชอร์ละเอียดคราวหน้านะฮะ พออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปนะฮะก็พอไอตัว curve ตรงเนี้ยก็จะโชว์เข้ามานะมี copper ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้า เป็นอ่า อ่านิกเกิลกับ copper นะ ก็เกิดของเหลวพวกเนี้ยผลึกออกมานะพอเย็นตัวไอเม็ด grain ที่เกิดขึ้นก็จะมาบันทึกไว้นะเขาก็ทำหลายๆอันเพื่อที่จะดูนะสัดส่วนห้าสิบสัดส่วน เนี่ยก็ก็เป็นคร่าวๆของการมาของแต่ละเฟสนะครับ เนี่ยพอรูปร่างได้ปุ๊บเขาก็จะมาพอดจากข้อมูลของเส้นหนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่ก็พอดออกมาเป็น อ่าข้อมูลรวมนะถ้า มีเปอร์เซ็นต์ส่วนผสมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ สารละลายตัวเดียวใช่ไหม หรือส่วนผสมศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็มีสารละลายตัวเดียวก็อุณหภูมิที่มันเซ็ตตัวหรือแข็งตัวเนี่ยมีค่าเดียวนะแต่ถ้ามันมีสองตัวปุ๊บ อุณหภูมิที่ อ่า หลอมละลายหรือเซ็ตตัวเนี่ยไวก็จะมาก่อนนะฮะ ช่วงนี้ก็จะเห็นเฟสเกิดขึ้นนะจนกระทั่งทุกตัวแข็งตัวหมดนะฮะ ก็จะเป็นกราฟนี้ ส่วนของอัลฟาแล้วก็ตัว L นะ อันนี้ก็เป็นที่มาโอเคผมแค่นี้แล้วกันนะคราวหน้าเดี๋ยวมาเติมนะฮะตรงนี้นะครับ อ่ะโชคดีครับวันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวอัพไฟล์ให้แล้วก็เดี๋ยวผมจะแก้ ไอ้ตัวไฟล์ให้เป็นอ่า Public คุณจะได้ดูคนใน YouTube ของผมได้ อ่ะโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ